ที่ถูกออกหมายจับจะไม่หลบหนีและจะอยู่แสดงตัวที่เวทีชุมนุมแยกราชประสงค์ แต่หากมีการออกหมายจับแกนนำทุกรุ่นผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงจะออกมาแสดงพลังเคลื่อนไหวใหญ่ทันทีโดยจะยึดบรรทัดฐานเช่นเดียวกับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
บอกว่าแดงเทียมนะบอกว่าแดงเทียมนะ
<laughs> แหมเสื้อสักขนาดนั้นผ้าสักขนาดนั้นอันนี้ย้อมใจก่อนลงมือใหญ่แล้วคะก่อนป่วนบ้านป่วนเมืองนะคะ
เดี๋ยวจะมีเห็นภาพขวดเหล้าชัดๆนะครับบางมุม นี่
อ๋อ
กิน
สปายใช่ไหมคะ
สปายไวน์ cooler ก็มีนะครับ
แล้วก็นั่งจีบกัน
ฟังบรรยากาศหน่อยก็ได้ครับเชิญครับ
ค่ะ Deepika and Prem Gulab. एक बार किसी का गेम ना कभी बचपन में खेल गया था। घर में गेम के ब्लड एक बाकी नहीं सकते। तो मैंने आपको इस बारे में बताया पैसा फिल्म जैक इसको भी पहननी पड़ेगी। लारा दत्ता ने भी बिकिनी पहनकर सबको जीत लिया। उनकी उम्र और हॉलीवुड में फिल्म के लायक हो गई। यहाँ तो मेल एक्टर भी 45 के बाद निखर के सामने आते हैं और यहाँ उनके रिटायरमेंट का बंगला के बाद भेज देना ही।
ดูแล้วบรรยากาศเหมือนแถวๆข้าวสารนะ
ค่ะ
ครับ
ก็อันนี้ให้เห็นนะคะว่าพี่น้องถึงแม้ว่าจะไปร่วมชุมนุมเนี่ยจะจ้างไปไปด้วยความเต็มใจยังไงก็ตามนี่คือชีวิตความเป็นอยู่นี่คือการเฮฮาสังสรรค์กันหลังจากที่ไปร่วมม็อบเสร็จ
ภาพนี้ถ้าเป็นภาพนิ่งสักนิดนึงครับเนี่ยเห็นคนเล่าไหมฮะนี่ครับ
ค่ะ ก็ฉลองกันได้แค่นี้
ครับ
แต่ไปดูอันนี้
แล้วก็คือมองได้สองมุมด้วยอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องเหล้านี่ถ้า
ค่ะ ใช่
ดื่มไปด้วยชุมนุมไปด้วยเนี่ยนะครับ
มันถึงมีข่าว
โอกาสจะเกิดเรื่องก็มีเยอะนะครับ
มาตลอดนะคะคุณเติมศักดิ์ว่าบางที
เดี๋ยวดีมากนะเดี๋ยวมากคนนี้นะ
ค่ะ
เขากินเป๊ปซี่หรือเปล่า มันซ่าขนาดนี้แล้วแขวนบัตรด้วยเนี่ย ใช่ไหมคะ ไม่รู้เป็นแบบคนดูแลคนอะไรยังไงหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ว่าจะมาประณามเลยนะครับเพียงแต่ว่าเป็นห่วงครับเป็นห่วง
ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะไอ้ภาพความรุนแรงที่เห็นที่อย่างมีข่าวสองพ่อลูกที่เมาอะค่ะแล้วจะกลับบ้านแล้วปรากฏว่าที่ไปเลื่อนล้อกั้นไอ้แผงเหล็กกั้นของกลุ่มผู้ชุมนุมและสุดท้ายเนี่ยโดนตะลุมบอลซะหรือแม้กระทั่งเด็กที่ขับปอร์เช่คันนั้นที่บอกว่าตกใจกลุ่มผู้ชุมนุมที่ฮือเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเป็นเพราะว่าผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะ ดื่มสุรามึนเมาไปหรือเปล่า
ใช่ครับ นี่ครับ
เนี่ยนะคะ
ด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับไม่ใช่จะมาประณามว่าเสื้อแดงนั่งกงเหล้ากัน อ๋อเอ็มโพเรียมเหรอ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นป้ายเอ็มโพเรียม
เอ็มโพเรียมค่ะ
อ๋อ
อ๋อแถวเอ็มโพเรียม
อ๋อขอไปครับเมื่อกี้เข้าใจผิดเมื่อกี้เห็นป้ายชัดนะเอ็มโพเรียมป่ะครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ เนี่ย เขาก็บอกอ้างนี้ได้ไหมคะคุณเติมศักดิ์ก็ฉลองหลังจากที่ไปมาเรียบร้อยแล้ว
เอาละครับ
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งอันนี้มาดู
อันนี้คือให้ดูให้เห็นเนี่ยนะคะคือ
อะไรครับ
ครับวันนี้ความจริงก็คือความจริงคุณต้องยอมรับความจริงว่าประชาชนไม่เอาเผด็จการ พี่น้องครับ การต่อสู้ของนปช.แดงทั้งแผ่นดิน วันนี้มันจะยิ่งใหญ่กว่า 14 ตุลา 16 มันจะยิ่งใหญ่กว่า พฤษภา 35 เพราะเป็นการต่อสู้ของประชาชนธรรมดาไม่มีเส้นไม่มีสาย เป็นการต่อสู้ครั้งสำคัญที่เผชิญหน้ากับระบอบอำมาตย์ทั้งระบอบ เห็นไหมครับมันยิ่งใหญ่มากพวกเรานะครับใหญ่มาก เพราะฉะนั้นชัยชนะมันจึงช้า วันนี้เราอยู่ 26 วัน คะแนนมันขาดลอยแล้วล่ะครับแต่กรรมการไม่จับแพ้สักทีอภิสิทธิ์นะครับ ถ้าเป็นนักมวยนะครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่อยู่ในสภาพที่ชกได้ครับต้องยุติการชกแล้ว วันนี้คนเสื้อแดงทั้งต่อยสวยงามลีลาพลิ้วหมัดก็หนักแย็บก็สวยเข้าเป้าทุกดอกอย่างนี้มันไม่รอดอภิสิทธิ์ครับ ผมเองจึงชื่นชมทั้งหลายท่านทั้งหลายว่าการต่อสู้ 26 วันมันช่างสวยงามจริงๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ สวยงามมาก สวยงามทั้งขบวนการสวยงามทั้งกระบวนการทางความคิด สวยงามทั้งรูปแบบสวยงามทั้งองค์กรและสวยงามมากก็คือมีวินัยอย่างสูงส่งของขบวนการครับ ถ้าขบวนการต่อสู้มีวินัยสูงส่งอย่างนี้นะครับ สู้เวทีไหนสนามไหนก็ไม่แพ้นะครับปิดประตูแพ้ชนะอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ การต่อสู้คราวนี้นะเราจะไม่แลกหมัด เพราะอะไรครับเพราะเราชนะมาตลอด เราก็เลือกต่อยเป้าสวยๆวันนี้ก็ต่อยเป้าสวยๆ11คะแนนเป็นอย่างน้อยวันนี้ครับ11คะแนน นี่เป็นการเรียนรู้ของประชาชน ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและเป็นการเรียนรู้ของผู้นำแกนนำด้วย เพราะแกนนำก็ต่อสู้มายาวนานแต่มาเห็นการต่อสู้ของคนเสื้อแดงมันช่างสวยงามจริงๆพี่น้องครับ มันช่างมีเสน่ห์มากและมันช่างมีพลังโดยเฉพาะพลังแห่งความสามัคคีของคนเสื้อแดงแน่นเหนียวมาก นี่เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเพราะฉะนั้นนี่จึงไม่แปลกใจว่าต่างชาตินักท่องเที่ยว